สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมอีกแล้วนะครับขุนพัน ผมทองนะครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะสวัสดีนะครับผม วันนี้ขุนพัน จะมาสอนการตั้งสายกีตาร์นะครับด้วยเจ้าเครื่อง tuner เครื่องนี้นะครับผม เรียกว่า tuner นะครับเครื่องนี้คือเครื่องตั้งสายกีตาร์ให้เข้าคีย์มาตรฐานนะครับน้องๆสำหรับน้องๆมือใหม่นะครับที่ยังตั้งสายกีตาร์เข้าคีย์มาตรฐานได้ไม่ค่อยดีพอนะครับผมผมแนะนำเจ้าเครื่องนี้นะครับจะตอบโจทย์ได้ดีมากครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีใช้เจ้าเครื่องนี้กันว่ามันใช้งานยังไงนะครับก่อนอื่นเราต้องแกะกล่องก่อนครับ เออถ้าไม่แกะจะใช้ไงวะ <laughs> ก็ต้องแกะเนาะ <laughs> โอเค เราแกะออกมาแล้วหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับข้างในนะฮะอ่าเพื่อนๆเห็นอยู่เนาะ นี่นะครับ โอเคมันจะมีปุ่มอยู่หนึ่งปุ่มนะครับเรากดคาเข้าไปนะครับเพื่อเป็นการเปิดเครื่องนะฮะพอเปิดมาจะเจอหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะมีตัว G นะครับ เรากดไปทีละ อ่าทีละ step นะครับกดปุ๊บกลายเป็น V ปุ๊บกลายเป็น U ปุ๊บกลายเป็น C เลื่อนไปเรื่อยๆแต่เราจะเอาตัวที่มีตัว G อ่ะนะฮะ G นี่คือสายกีตาร์นะครับผมไว้สำหรับตั้งสายกีตาร์นะครับมันก็จะมีพวก ตัวอื่นจะเป็นพวกไวโอลินอะคูเลเล่อะไรพวกนี้นะครับแต่เราใช้ตัว G เพื่อจะตั้งสายกีตาร์หลังจากนั้นไปเหน็บที่หัวกีตาร์ของเรานะครับตรงนี้ป๊อป โอเค อย่างนี้นะครับ อ่าเพื่อนๆเห็นอยู่เนาะ เห็นป่ะอ่าเดี๋ยวผมขยับมาฮะโอเค อันนี้นะครับ อ่า แล้วเราก็จะเริ่มการตั้งสายกันเลยนะครับผมเริ่มจากสายหนึ่งนะครับ สายที่หนึ่งนี้จะเป็นเสียง E นะครับเราใช้ตั้งด้วยสายเปล่านะครับไม่ต้องกดคอร์ดอะไรทั้งสิ้นนะครับสายเปล่าไปเลยมันจะเป็นเสียง E นะครับ โอเคเครื่องมันจะบอกค่าแล้วนะครับปุ๊บ มันขึ้นว่าเดี๋ยวผมจะเด็ดให้ดู สายหนึ่งเลขหนึ่งแล้วก็ E ก็คือสายหนึ่งนะครับเสียง E แต่ว่าเกเกเหมือนเกไมเกรถเราเนี่ยครับมันยังอยู่ต่ำเราต้องเลื่อนมาให้ตรงกลางให้ได้ ตอนนี้มันคืออยู่ตกเลย เราก็ต้องคือก็คือสายมันหย่อนนะครับเราก็ต้องเร่งให้สายมันตึงขึ้น เนี่ยครับหมุนให้มันตึงจนเกมันขึ้น นี่ครับมาขึ้นถึงตรงกลางนะครับเกมาปักตรงกลาง ปุ๊บ อันนี้คือเราได้เสียง E มาตรฐานของสายหนึ่งแล้วนะครับ นี่นะครับสายหนึ่งเสียง E อ่าเราได้แล้วนะครับต่อไปสายที่สองนะครับ วิธีการเหมือนกันครับสายเปล่า ดีดเข้าไปครับสายที่สอง สายที่สอง สายที่สองมันตก อ๋อเรายังหาคีย์มาตรฐานไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมคำดูก่อนแป๊บหนึ่งครับ อ๋อเจอแล้วครับสายสองคือเสียง B นะฮะขึ้นมาแล้วนะครับคือว่ามันต่ำเกิน อ่า เร่งขึ้นมาครับ สอง บี นะฮะเพื่อนๆเห็นเนาะในจอนะครับ เนี่ยนะครับจะขึ้นว่า สอง บี ถ้าไปถ้าเลยก็คือเลยไปละอันนี้ สอง บี แต่ยังเกยังตกอยู่ครับเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆอ่าตอนนี้เราได้เสียงมาตรฐานของสาย สอง บี เป็นที่เรียบร้อยอ่าโอเคครับเดี๋ยวเรากลับไปที่สายหนึ่งใหม่หนึ่งต้องเป็น หนึ่ง อี โอเค หนึ่ง อี ครับถูกต้องครับต่อไปสอง จะเป็น สอง บี โอเคถูกต้องครับ สายมันจะลั่นหน่อยนะครับเราห้ามไปโดนสายอื่นเลยมันจะลั่น เมื่อกี้ผมฉลับไปโดนสายอื่นหน่อยหนึ่ง อ่าโอเค ต่อไปสายสามครับ สายสามเสียง G อ่าเกมันเลยจากตรงกลางไปนะครับ เลยจากตรงกลางไป ครับแสดงว่าสายมันตึงเกิน นะฮะ โอ้เลยไปเยอะนะครับเพื่อนๆเห็นเนาะ ถ้ามันตึงเกินเราก็ย่อนมันลง อ่าให้มันมาอยู่ ตรงกลางให้ได้ครับ อ่าโอเคต่ำเกินเราก็ขยับนิด เล็งหน่อยถ้ามันเลยเราก็ ตบกลับโอเคได้แล้วครับ สาม จี แต่ต้องให้มันอยู่ตรงกลางและเป็นสีเขียวนะครับ โอเค ค่อยๆทำไปนะครับไม่ต้องรีบการตั้งสายกีตาร์เพราะเราต้องใจเย็นๆโอเคได้แล้วครับต่อไปสายสี่ สายสี่เป็นเสียงดีอันนี้เสียงต่ำเกินเร่งขึ้น เร่งขึ้นมา เร่งขึ้นมาเอาแล้วครับได้แล้วครับ อ่า สูงไปหน่อยตามอีกนิดโอเค อยู่ในจุดศูนย์กลางและก็สีเขียวมันก็จะขึ้นโอเคอย่างนี้แหละครับต่อไปสายห้า สายห้าเดี๋ยวนะครับ สายห้าจะเป็นเสียง A นะครับอันนี้เสียงมันสูงเกินเดี๋ยวผมจะกดมันต่ำลง โอเคเราได้สายห้าแล้วครับ สายห้าสายหกนี้ต้องค่อยๆต้องค่อยๆ หมุน ทีละนิดนะครับเพราะว่า หมุนนิดเดียวมันจะไปไปเยอะเลยครับผมต้องค่อยๆหมุน โอเคเราได้แล้วต่อไปสายหก สายหกก็ต้องเป็นเสียง E เสียงเดียวกับสายหนึ่งนะครับ สูงไปต่ำลง อ่าปรับให้ได้โอเค อันนี้มันก็ยังยังยังเกตกตกนิดๆแล้วก็ค่อยๆเร่งขึ้นมา โอเคจนมันได้ที่ของมันนะครับทีนี้ก็มาเริ่มจากหนึ่งใหม่ มาดูมันตรงไหม สายหนึ่ง อ่าหนึ่ง E ถูกต้องครับต่อไปสายสอง สายสองต้องเสียง B นะครับสอง B โอเคถูกต้องครับอ่ามันลั่นไปหน่อยเดี๋ยวเราต้องเอามันกลับมาอีกนิด โอเค ค่อยๆทำไปนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องกลับมาวนซ้ำนะครับ เพราะเวลาสายมันตึงข้างบนมันจะทำให้สายข้างล่างหย่อนลงได้ อ่าสอง B ได้แล้วครับต่อไปสายสาม สายสาม G สาม G โอเค โอเคได้แล้วครับสายสี่ สี่ D อ่า โอเค ห้า A โอเค ต่อไปหก หกต้อง E นะครับ โอเค เราก็ได้เสียงที่เราต้องการแล้วครับผม ทั้งหกสายนะครับ อ่าต่อมาเดี๋ยวผมจะลอง ดูความละมุนของมัน นี่ครับพอเสียงมันเข้ามาตรฐานมันจะเล่น ได้เพราะอย่างนี้ครับ อ่าเป็นไงครับเพื่อนๆ แค่ตีคอร์ดลงธรรมดาก็พอละ อ่าเดี๋ยวผมลองเล่นเป็น step ให้ฟังดูนะครับ นี่ครับผมโอเคครับคลิปนี้ผมก็มาสอนวิธี ใช้เจ้า tuner ตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะครับผม ฝากน้องๆกดติดตามนะครับกดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมนายขุนพัน ผมทองนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยโอเคครับคลิปหน้าผมก็จะ มาสอนเกี่ยวกับเรื่องกีตาร์เรื่องเครื่องดนตรีเรื่อยๆนะครับผมก็จะแนะนำสินค้าราคาถูกๆนะครับให้น้องๆ ก็ติดตามกันได้ครับ นายขุนพัน ผมทองนะครับน้องๆที่มีเรื่องไม่ค่อยเข้าใจในด้านดนตรีเรื่องกีตาร์ เรื่อง volume เรื่องแอมอะไรต่างๆนะฮะ คอมเมนต์ถามผมมาได้ใต้คลิปนะครับผมยินดีตอบให้ทุกคลิปครับ ทุกคอมเมนต์ครับผม <laughs> โอเควันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขุนพัน ผมทอง เดี๋ยวลองเล่นเสียงแตกดิ บ๊ายบาย